จินตนาการถึงอนาคตที่เด็กๆของเราไม่ได้เป็นเพียงผู้ใช้เทคโนโลยีแต่กลายเป็นผู้สร้างสรรค์ ที่ได้รับพลังจาก เอ ไอ นั่นคือวิสัยทัศน์ที่กล้าหาญเบื้องหลังการประชุมเชิงปฏิบัติการครั้งนี้ แต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจและอาจก่อให้เกิดความเห็นต่าง การนำ เอ ไอ มาบูรณาการกับการศึกษาจะเป็นตัวเปลี่ยนเกม หรือเป็นความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ มาดูกันว่าการประชุมหลักสูตร Generative AI Literacy for Education จะนำพาเราไปสู่การเปลี่ยนแปลงอย่างไร การประชุมเชิงปฏิบัติการนี้เปิดโอกาสให้ทุกคนได้ร่วมกันขับเคลื่อนระบบนิเวศทางการศึกษาที่ผสมผสานเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมุ่งเน้นการยกระดับทักษะการอ่านการคิดอย่างมีวิจารณญาณและความสามารถระดับสูงของเด็ก และเยาวชนในจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อสร้างอนาคตการศึกษาที่สดใส และยั่งยืนสำหรับทุกคน เมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ดร.อนุกูล ศรีสมบัติ ผู้ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่ เขตหนึ่ง ได้มีเกียรติ เป็นประธานในพิธีเปิดงานนี้ร่วมกับรองศาสตราจารย์ดร.สุบัน พรเวียง ในฐานะหัวหน้าศูนย์วิจัยลดความเหลื่อมล้ำ เพื่อสร้างโอกาสทางสังคมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พร้อมด้วย วิทยากรและผู้เข้าอบรมจำนวนมากที่มาร่วมแลกเปลี่ยนความรู้ ดร.อนุกูล ศรีสมบัติ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่ เขตหนึ่งได้กล่าวถึงความสำคัญของการประชุมครั้งนี้ว่าเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาความสามารถของครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้พวกเขามีความรู้ความเข้าใจและทักษะในการใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เชิงสร้างสรรค์ Generative AI ซึ่งสำหรับผู้เริ่มต้นอาจคิดว่า Generative AI คือเครื่องมือที่สามารถสร้างเนื้อหาใหม่ๆ เช่นรูปภาพข้อความหรือแม้แต่บทเรียนได้เองจากข้อมูลที่มีอยู่ โดยไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ เหมือนกับการมีเพื่อนร่วมงานอัจฉริยะ พที่ช่วยคิดไอเดียได้อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย แต่ต้องใช้อย่างระมัดระวังเพื่อป้องกัน ข้อผิดพลาด ดร.อนุกูลเน้นว่าครูสามารถนำ เอ ไอ ไปใช้ในการจัดการเรียนรู้การนิเทศ และการบริหารการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น รวมถึงต้องตระหนักถึงการใช้เทคโนโลยีอย่างรับผิดชอบ โดยคำนึงถึงจริยธรรมความถูกต้องของข้อมูลและความเป็นส่วนตัว และนี่คือส่วนที่หลายคนมักมองข้าม การที่ เอ ไอ อาจสร้างข้อมูลที่ไม่ถูกต้องได้หากไม่ได้รับการตรวจสอบทำให้เกิดคำถามว่า เราจะรักษาคุณภาพการศึกษาที่แท้จริงได้อย่างไร ผมเชื่อมั่นว่าการอบรมในครั้งนี้จะช่วยเสริมสร้างองค์ความรู้และทักษะที่ทันสมัย ให้แก่ครูและผู้บริหารทุกท่าน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาไทยให้ก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และที่สำคัญที่สุดคือเพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนของเราให้มีสมรรถนะสูงมีความคิดสร้างสรรค์และสามารถเผชิญกับความท้าทายในอนาคตได้อย่างมั่นใจ ดร.อนุกูลกล่าวสรุป ส่วนรองศาสตราจารย์ดร.สุบัน พรเวียงหัวหน้าศูนย์วิจัยลดความเหลื่อมล้ำเพื่อสร้างโอกาสทางสังคมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้อธิบายว่าศูนย์ได้ดำเนินโครงการกลไกการขับเคลื่อนระบบนิเวศทางการศึกษาด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้สู่การยกระดับความสามารถการคิดวิเคราะห์และสมรรถนะสูงของเด็กและเยาวชนจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ บพท.
โดยจัดประชุมเชิงปฏิบัติการระหว่างวันที่ สี่ถึงห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมคุ้มภูคำ จังหวัดเชียงใหม่ วัตถุประสงค์หลักคือการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจและทักษะด้านการใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เชิงสร้างสรรค์ Generative AI แก่ครูทีมหนุนเสริม และผู้บริหารสถานศึกษาโดยเน้นให้ผู้เข้าอบรมสามารถนำ เอ ไอ ไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้การนิเทศ และการบริหารการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และรับผิดชอบ และนี่คือจุดที่อาจก่อให้เกิดความเห็นแตกต่าง บางคนอาจเห็นว่า เอ ไอ จะช่วยลดความเหลื่อมล้ำในการศึกษา โดยให้โอกาสแก่เด็กในพื้นที่ห่างไกลแต่คนอื่น อาจกังวลว่ามันจะขยายช่องว่างหากไม่ทุกโรงเรียนมีทรัพยากรเพียงพอแต่ นำมาดูกันว่าการอบรมนี้จะแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไร สำหรับวิทยากรนั้นมีทั้งหมด สิบเอ็ด คนจากสังกัดต่างๆ รวมถึงมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่ เขต หนึ่ง เขต สอง และเขต สี่ รวมถึงสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งประกอบด้วยศึกษานิเทศ และคุณครูที่มีความเชี่ยวชาญในการใช้เทคโนโลยี เอ ไอ อย่างหลากหลาย เช่นจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรัฐพล พรหมมาศจากสปเชียงใหม่ เขต หนึ่ง ดรปริยดาทพิงแกสนสราวุธชยอง และครูอภิรักษ์ พรหมชนะจากสปเชียงใหม่ เขต สอง สนสุภาพบริบูรณ์ สนณัฐกรชัยมงคล สนเจจิราปวงจักรทาจากสปเชียงใหม่ มาเขต สี่ สนวสุพงษ์อีวาง และจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่ สนเจษฎาก้องสาคร สนนพดลโป่งไอ้ทุกท่านมีประสบการณ์ตรงในการบูรณาการ เอ ไอ เข้ากับการศึกษา และพร้อมที่จะแบ่งปันองค์ความรู้และประสบการณ์ที่มีประโยชน์ให้แก่ผู้เข้าร่วมอบรม ลองนึกภาพดูสิว่าการเรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้ จะช่วยให้ครูรู้สึกมั่นใจขึ้นมากแค่ไหน ในการนำ เอ ไอ มาใช้ในห้องเรียนจริงๆ ผู้เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสี่ คน รวมถึงผู้อำนวยการโรงเรียนทีมหนุนเสริมและครู โดยแบ่งการอบรมออกเป็น สาม ห้องเพื่อให้เหมาะสมกับความต้องการของแต่ละกลุ่มห้องที่ หนึ่ง หลักสูตร สอง วัน สำหรับผู้อำนวยการโรงเรียนทีมหนุนเสริม และครูระหว่างวันที่ สี่ถึงห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน ยี่สิบหก คนห้องที่ สอง หลักสูตร หนึ่ง วัน สำหรับผู้อำนวยการโรงเรียนและทีมหนุนเสริมจำนวน ยี่สิบห้า คนและห้องที่ สาม หลักสูตร หนึ่ง วัน สำหรับครูผู้สอนจำนวน หกสิบสาม คนรวมแล้ว หนึ่งร้อยสิบสี่ คน และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจไม่รู้ การแบ่งกลุ่มแบบนี้ช่วยให้การอบรมมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะแต่ละกลุ่มมีบทบาทและความต้องการที่แตกต่างกันในระบบการศึกษา ในที่สุดแล้วการประชุมนี้ไม่เพียงแต่เป็นการอบรมแต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการสนทนาที่กว้างขึ้นเกี่ยวกับอนาคตของการศึกษาในยุคดิจิทัล คุณคิดอย่างไร เอ ไอ ควรถูกบูรณาการเข้ากับการศึกษามากขึ้นหรือไม่ มันจะช่วยลดความเหลื่อมล้ำ หรือกลับเพิ่มปัญหา แบ่งปันความเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นได้เลย เราต้องการฟังเสียงจากทุกคนเพื่อสร้างการศึกษาที่ดีกว่า